ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ค่ะ ครับ
ผมกับน้องทอไหมนะครับ เจ้าของคลินิกณอลิสาคลินิกศรีสมานนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
ค่ะ
2567 ที่จะถึงนี้นะครับ กับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพที่ท่านเคารพนับถือ
ค่ะ
บารมีของ พระสยามเทวาธิราช บารมีของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลปัจจุบัน โปรดดลบันดาลประทานพรให้ FC ทุกท่านนะครับ พบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้า ในชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ทอไหมอวยพรหน่อยสิอวยพรปีใหม่สิลูก ฮะ อวยพรปีใหม่หน่อยสิ
ขอให้คลินิกมามาได้เงินเยอะๆขอให้คลินิกมามาร่ำรวยนะคะ
อะไรคะ
ค่ะ
เข้มแข็งแข็งแรง
ค่ะ พูดเลยลูกอยากพูดอะไรพูดเลยฮะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่แล้ว
สวัสดีปีใหม่ค่ะวันนี้หนูมาไหว้พรค่ะ
ค่ะอย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกด subscribe ค่ะ
<laughs>